หลังมีข่าวอุบัติเหตุเกิดกับรถจักรยานอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอย่างแพร่หลาย ว่าขี่จักรยานบนท้องถนนนั้นปลอดภัยจริงหรือ จริงๆ แล้วจักรยานควรปั่นบนท้องถนนหรือไม่ ไปหาคำตอบกันได้ในรายการ
กลับมาช่วงที่สองกับ ห้าเช้าข่าวใหญ่ครับ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรื่องของการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ แต่ปั่นบนท้องถนนมันก็เลยกลายเป็นคือจากข่าวที่เกิดขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ด้วยว่าเอ๊ะตกลงการปั่นจักรยานบนท้องถนนเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม
วันนี้ลองฟังอีกหนึ่งมุมมองนะครับเป็นมุมมองของนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพครับแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ
คุณกฤติพลศรีหพันธ์ครับ ขอเชิญครับมาเลยนี่
นี
่
ปิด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 อุ้
คุณพี่
ยนี่
มาชวนน้องคุณพี่ครับตรงนี้
นี่นี่นะคะโอ้โหอย่างนี้เวลาจะโดนแล้วต้องมีกดกงกดกิ่งไหม
นี่
มีครับ
นี่นี่เชิญ
จะมีกริ่งมีอุปกรณ์ครับ
เขามีอุปกรณ์ เออ
เราต้องใส่หมวกเลยนะครับขี่จักรยานต้องใส่หมวกเพื่อป้องกันครับผมครับ
โอ้โห เพื่อป้องกันนะคะนี่ค่ะถอดอุปกรณ์ก่อน
เชิญพี่กิติพลมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ครับผม
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรียนเชิญนะคะนี่คือพี่โต้งนี่
นี่ หันบั้นท้ายให้กล้องเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างตกลงเนี่ยเอาถามตรงๆเลยมันปลอดภัยใช่ไหมปั่นจักรยานบนท้องถนนนะ
ครับ เอ่อถ้าเราระมัดระวังเอ่อก็ถือว่าปลอดภัยได้ระดับหนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ร่วมทางด้วย
อืม
ว่าเอ่อต่างคนต่างเอื้ออาทรกัน
อืม
มันก็ต้องเอ่อถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
อืม
เราก็พยายามปั่นเพื่อจะไม่เกะกะเขาแล้วคนอื่นก็ต้องคอยระมัดระวังเราด้วย
อืม อืม
อันนี้คือในกรณีที่ไม่มีเลนปั่นจักรยานบนท้องถนน
ครับ ถูกต้องครับ
คือขับไปสมมติเราอยากขับไปทำงาน
ใช่ครับ
บ้านอยู่อโศก
ใช่ครับ
ขับไปผ่านเส้นทางจราจร
ใช่ครับ
เวลาขับไปเป็นหมู่คณะเนี่ยเราต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
ถูก ถูกต้องครับเพราะว่าถ้ากลุ่มใหญ่เนี่ยอันตรายจะเพิ่มขึ้นเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นอาจจะต้องใช้สัญญาณมือเวลาเราจะเลี้ยวเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยถึงจะขี่จักรยานก็ตามนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
เคยศึกษามาเนี่ยปั่นจักรยานอยู่บ้างนะบ้างนะแล้วเขาบอกว่าต้องมีการเหมือนแปรแถวแปรขบวนจัดรูปขบวนในการปั่นกันเป็นกลุ่มแบบนี้จะช่วยได้ไหมคะ
ครับครับ เออช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นให้ส่งสัญญาณกันว่าใครจะทำอะไรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออะไรยังไง
อืม อ
อืมอืมื
ก็ตามมันจะได้รู้จังหวะกันไม่เสียหลักไม่ไปเอ่อไปเฉี่ยวชนกันเองด้วยซ้ำไปครับครับ
ม อืมก็ต้องมีการตกลงกันในกลุ่มว่าใครจะเป็นแบบผู้นำกลุ่มแล้วก็ผลัดกันดูแลด้านข้างด้านหลังอย่างไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
มีเทคนิคยังไงไหมครับในฐานะที่เป็นนักปั่นเรียกว่าเป็นนักปั่นมืออาชีพล่ะ
เอ่อต้องแนะนำว่าอุปกรณ์ก็คือเอ่ออุปกรณ์ safety ตัวเองอย่างน้อยอันดับแรกคือใส่หมวก นิรภัย
คือไม่ห่วงเรื่องตัวจักรยานเพราะ
ป้องกันตัวเอง เอาตัว
อืม
จักรยานรูปแบบไหนก็ขับได้แต่ไออุปกรณ์เสริมเพื่อความปลอดภัยอันนี้สำคัญ
เองก่อน ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
หมวกก็คือต้องใส่หมวกนิรภัยเพื่อป้องกันอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดล้มไปเนี่ยศีรษะฟาดพื้นเนี่ยอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง
อืม ฮะ
จะใส่ถุงมือหรือเอ่อพวกไฟส่องสว่างอะไรต่างๆก็ควรจะ
อืม
อืม
มีให้ครบนะครับแล้วก็ก็จะแนะนำว่าเวลาเราขี่ในท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนช่องทางหรืออะไรไงก็ทำตามกฎจราจรอาจจะใช้กฎของมอเตอร์ไซค์มาก็ได้เช่น
อืม
ส่งสัญญาณมือเพื่อจะเลี้ยวหรือจะทำอะไรให้ผู้ขับขี่ในท้องถนนร่วมทางกับเราเนี่ยเขาทราบว่าเราจะทำอะไรตรงนั้นเดี๋ยวเขา
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบเดี๋ยวก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้
ยกตัวอย่างได้ไหม
นั่นแปลว่าเขามีการสื่อสารกันใช่ไหมฮะใน
ใช่ครับ
อ๋อ
ในกลุ่ม
ในกลุ่มด้วยแล้วก็เราก็สื่อสารให้คนภายนอกที่เขาใช้ท้องถนนร่วมกับเรารู้ด้วย
ค่ะ อย่างที่เห็นรถจักรยานของพี่เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ไฟท้ายครับในกรณีถ้ากลางคืนครับ
อืมอืม
นี่นะคะอืม
ผมกลางคืนไฟท้ายก็ต้องเปิดให้เขาเห็นเราว่าเราขี่จักรยาน
อุ้ยเจ๊แหม่มว่ากลางวันก็เปิดได้อันนี้ก็เปิดได้เออเออ
นะครับไฟไฟหน้าโทษครับ ใช่ครับ
นี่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 นะคะเออแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับโทษครับ
เออ
ไฟหน้ามีไฟหน้าด้วย
ไฟหน้าครับ
นะคะนี่ไฟ
อ่าฮะ
ไฟไฟหน้าครับแล้วมีแตรมีอะไรถ้าเป็นไปได้เรา
หน้า อ่า
อืม
ก็เหมือนเราก็ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับเรามีแตรก็บีบแตร
อืมไหนแต่ไหนแต่
บีบแตรได้ครับนี่บีบแตรครับ
อู้
ครับ
แต่คุณพี่นี่เสียงดีมาก
ดังดีเนาะ กี่เดซิ
ครับ
เลยนะคะ
เบลนะอันนี้
ร้อยสี่สิบครับ
มันต้องดัง
ก็คือพอจะได้ยิน
มัน
มันต้องดังหน่อย
ก็ก็ดังหน่อยเพราะว่ารถเขาก็จะได้ได้ยินเรา
อืมบางทีเปิดวิทยุ
อืม
ในในกรณีเขาใช่ครับเขาเปลี่ยนช่องทางมาเขาจะได้เห็นเราก็จะได้ยินเสียงเราก็จะได้ชะงักว่าเออมีจักรยานมานะ
อยู่ในรถก็ไม่ได้ยิน อืม อืม
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ในแง่ความปลอดภัยคนขี่จักรยานเขาก็มีการคุยกันพูดคุยกันรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมยังไงบ้างทีนี้มันมีความเห็นเกิดขึ้นสองฝักสองฝ่ายด้วยกันว่าเอ๊ะตกลงสิทธิ์ในการใช้ถนนเนี่ยจักรยานจะยังไงรถยนต์จะยังไงเห็นโอ้โหคุยกันในเน็ตแบบเป็นเรื่องเป็น
ครับครับ ครับ ครับผม
ควรจะมาอยู่บนถนนกับรถประเภทอื่นไหม
ราวมาก เออ ตกลงยังไงพี่ในมุมพี่
ก็ควรจะอย่างนี้ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถนนก็เป็นทางสาธารณะ
อืม
มันก็ควรจะแชร์ใช้กันได้ร่วมกันแต่
อืม
ฮะ
ว่าก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็ต้องต่างคนต่างระมัดระวังกันด้วยเพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเราที่เจตนาใช้จักรยานเนี่ยเพื่อจะ
ลดโลกร้อน
ลด ลดโลกร้อนการใช้ใช้รถในท้องถนนเนี่ยมันจะได้ลดลงไปถ้าเรารณรงค์การขี่เยอะขึ้นเนี่ยนะครับจากคนที่เคยขี่สันทนาการขี่เพื่อความสนุกสนานก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นขี่เพื่อในใช้ชีวิตประจำวันลดการใช้รถยนต์เพราะ
ลดการใช้พลังงาน อืม อืม
ถ้าเผื่อค่ะจะลดการใช้รถยนต์
ฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ก็จะน้อยลง
อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องมีเลนพิเศษเพื่อจะให้สามารถวิ่งร่วมกับรถยนต์หรือ
ครับ
ก็มีนี่ทุกวันนี้
ว่ารถจักรยาน
ถ้า
มีเลนเขาเขามีเลนให้อยู่ป่ะฮะ
ครับมีแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเลนพวกนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนัก
อืม
เช่นบางครั้งการเอ่อ เป็นที่จอดรถ
ใช
กลายเป็นรถเข้าไปจอดก็มีหรือบางที
่ อืม
มอเตอร์ไซค์วิ่ง
วิ่งสวนเข้าเข้าไปเข้าเข้าไป
มอเตอร์ไซค์บางกลุ่มต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์บางกลุ่มนะฮะที่เออเข้าไปวิ่ง
ครับเข้าไปบ้าง มันก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็บางเส้นทางซึ่งเคยทำเป็นเลนจักรยานไว้ให้เนี่ยก็เวลาไปใช้ในชีวิตจริงๆเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมนักเพราะก็อย่างที่
ค่ะ
อืม
บอกนะครับบางครั้งมีมอเตอร์ไซค์บางกลุ่มที่ว่านี่แหละก็ว่าเข้าไปขับสวนเลนมาบ้างเราก็ระมัดระวังยากแล้วก็
อืม
อืม
เส้นทางมันก็ไม่เรียบพอที่จะปั่นจักรยานเพื่อเป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ
คือตอนนี้เราเข้าใจเนอะคือคนขี่จักรยานก็เพื่อสุขภาพแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
ก็ช่วยโลกด้วยซึ่งเขาก็รณรงค์กันอยู่แต่ทีนี้ไอ้เรื่องของความปลอดภัยพอมันมีข่าวแบบเนี้ยคนก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่า
อืม
ครับ
การขับรถจักรยานเนี่ยในช่องทางของบนบนบนเลนถนนเนี่ยมันไม่ปลอดภัยในสำหรับเมืองไทยพี่คิดยังไง
อืม
อืมถ้าถ้าเราระมัดระวังนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คงยากเพราะว่ามันเป็นการใช้ท้องถนนร่วมกับรถยนต์ด้วยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์หลายๆอย่างประกอบกันมันก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ
อืม
ถ้าเผื่อจะมีการนำเสนอในเรื่องของเส้นทางของการปั่น หรือว่าการจัดพื้นที่ให้กับนักปั่นโดยเฉพาะพี่คิดว่ามันน่าจะมีในแนวทางไหนบ้าง
เอ่อ ครับ หน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือทางทางราชการถ้าตรงไหนที่มันพอมีพื้นที่กว้างพอที่จะทำให้เป็นการ เส้นทางขี่จักรยานภายในได้
อืม
อืม
ก็ สนับสนุนให้ ให้มีเส้นทางในนั้นนะครับเพื่อจะได้
เหมือนอย่างสนามเขียวสุวรรณภูมิเหมือนกับที่รฟ
ใช่ครับ รฟมครับ
ม ของแถวมันจาย
ซึ่งซึ่งใช่ครับซึ่งเราไปใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
เอออันนี้มีอยู่แล้วแต่กุ๊กกำลังจะเสนอค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ว่าถ้าเผื่อในเมื่อต้องใช้ในชีวิตประจำวันทำไมไม่เอาใต้ทางด่วน ที่มันตรงกลางว่างๆอย่างเลียบทางด่วนรามอินทราอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวก็ไปปาดคอกันอีกอ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ เอาไว้ให้จักรยานปั่นอย่างเดียวไง
ฉันเห็นเดี๋ยวก็มีไปปาดคอกันเป็นแบบ สุมทุมพุ่มไม้เป็นแหล่งมั่วสุมอะไรกันอีกโอ้
เออจัดไฟส่องสว่างมันน่าจะเป็นอีกเลนหนึ่งที่ดีนะ
โอ้แต่แต่เห็นด้วยนะเพราะว่าพื้นที่ที่เขามีอยู่อย่างเคยขับรถผ่านไปอย่าง
อืม
ครับ
แถวแถวราชดำเนินมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆเอง
ครับ
ใช
ครับ
เว่ลาเขาจะปั่นไปปั่นมาเหรอ มันก็แค่นิดเดียวเองนะฮะทีนี้
อืม
พี่พี่ว่าไงครับในมุมของนักปั่นจักรยานว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะสร้างถนนให้มันเป็นรูปเป็นร่างเลยอย่างเงี้ย
เออยินดีเลยครับ
อืม
นักปั่นจักรยานน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นช่องทางที่ให้คนใช้รถยนต์น้อยลงนะครับถ้าจักรยานใช้ได้สะดวกขึ้นเหมือนต่างประเทศที่เขารณรงค์เรื่องจักรยานใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ
อืมอืม
อืมเดี๋ยวจะ
ใช่ครู
ใช่
ฝากอะไรถึงแบบผู้ที่ขับขี่รถยนต์ตอนนี้เพื่อให้ระลึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาให้เป็นอุทาหรณ์บ้าง
ก็ ฝาก ผู้ขับขี่รถยนต์นะครับก็รบกวนแบ่งทางให้เราบ้างนะครับแล้วก็ช่วยระมัดระวังเรานิดนึงเพราะบางครั้งเราอาจจะ
อืม อืม
ขี่ไปเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องหลบหลุมหลบอะไรเนี่ยมันอาจจะต้อง หลบในช่องทางซึ่งไม่ได้ชิดทางด้านซ้ายเพราะว่ามันมีหลุมทางไม่เรียบอะไรที่มันมีปัญหากับพื้นท้องถนนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เราก็เลยต้องหลบออกไปพอหลบออกไปเนี่ยรถยนต์ก็อาจจะไม่พอใจได้เพราะว่ามันอาจจะต้อง
อืม
อืม
หลบตรงนั้นไปเพราะไม่ไม่หลบเราอาจจะล้มแล้วก็อุบัติเหตุได้
อืม
เนาะ
นี่ก็คือเป็นปัญหาครับ
อืม
ก็เห็นมุม
เรื่องท้องถนนด้วย
มุมมองคนขับรถก็จะบอกโอ๊ยขับอะไรเนี่ยปาดออกมาอีกทำไมไม่ขับตรง
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั้นอะไรอย่างเงี้ยคือในมุมของคนขับรถเขาจะมองแบบนั้น
ใช่ครับแล้ว ครับ
พี่ปั่นเสือหมอบเนี่ยมันเร็วมากนะ อย่างถ้าเผื่อขับขับไปแล้วมันไปเจอพื้นไม่เรียบหรือฝาท่อเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะล้มได้เลยนะ
ครับแล้วฝาท่อเนี่ยก็มันก็มีต้องหลบ
อืม
ใช่ไหม
ฮะเพราะว่ามันล้อเราอาจจะไปติดตรงท่อแล้วก็ล้มเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
อืม เออ
คือเจตนาเขาดีไงอย่างที่บอกเห็นบอกว่าวันนี้ก็จะมีการรวมตัวกันด้วย
ฝาท่อระบายน้ำใช่ฮะ ใช่ครับ
เพื่อไปเรียกร้องความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับเห็นว่าจะไปตอนเที่ยงกันตอนที่เห็นว่าไปตอนเที่ยงกันนะครับ
กี่โมงอะไรยังไงครับ นะฮะอืม
ครับมีกลุ่มที่ไปกัน
อืม
ครับ
อ่ะท้ายสุดครับเป็นมุมมองของเราครับในฐานะที่เป็นคนปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพแล้วก็มีมุมมองที่ดีอ่ะพี่ว่าเจตนารมณ์เขาดี
ครับ
ใช
อยากจะพูดอะไรถึงตรงนี้บ้างครับ
่
ก็ รณรงค์ให้ เรามาปั่นมากขึ้นนะครับอย่ากลัว
อืมอืม
นะครับเพราะว่าถ้ากลัวเราคงไม่ได้ปั่นกันมันก็จะ หายหายไปจากวงการนี้แล้วก็ ถ้าเราได้ปั่นกันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้รถยนต์เยอะ
อืม
อืม
ใช่ครับถ้าใช้จักรยานในชีวิตประจำวันได้เนี่ยมันก็จะดีรถที่เต็มท้องถนนทุกวันนี้เนี่ยก็อาจจะน้อยลง
อืม
รถก็จะติดน้อยลงนะครับ
นี่พูดในฐานะที่ปั่นมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ
อืมแอบถามว่าตอนนี้เขาเขามีกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ จักรยานทั้งหลายนี่กำลังเป็นที่นิยมติดติดกระแสครับกระแสจักรยานกำลังมาแรงครับ
อืม เนาะก็เอาเป็นว่า
ก็ดีครับ
ก็ต้องช่วยกันอะในมุมเราก็คือคนใช้รถใช้ถนนก็ต้องช่วยกันคนปั่นจักรยานก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเพราะ
ใช่ครับ ครับต้อง ครับ
ถูกต้อง
ว่าหนึ่งคือมันใช้พื้นที่ร่วมกัน
ครับ
อืม
ถ้ามันอารุ่มอร่วยเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันยังไงก็ปลอดภัยกันทั้งสองฝ่าย
ครับต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
ใช่ค่ะ
ใช่
กันครับ
นะครับขอบคุณพี่กิติพล
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มากๆครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ